สวัสดีครับ วันนี้ปีก้าพาซ่ากันที่ Khaoyai นะครับ เราก็มาพักกันที่เทมวัลลี่นะครับ Khaoyai นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องพักกันนะครับ ว่าห้องพักเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันนะครับ ห้องนี้ลุกเดินเข้าไปเลยครับ ถึงห้องพักเรานะครับ นี่นะครับ ภายในห้องพักของเราเข้ามากันแล้ว กลับมาถึงก็จะเจอกับปีก้า น้องปริน <laughs> แล้วก็หมามานะครับปีก้า bye bye หน่อยสิครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะครับ ภายในห้องนะครับ ข้างในห้องก็ตกแต่งสไตล์แบบยุโรปนะครับ ออกแนวแบบอังกฤษอังกฤษหน่อยนะ นี่นะครับ มาถึงด้านนี้ก็จะมีเป็นมินิบาร์ของเรานี่ ชากาแฟอยู่ด้านนี้นะครับทำแบบน่ารักมากเลยปีก้าระวังมือนะลูกอันนี้ปิดไว้ปีก้าเปิดออกมาสิเปิดด้านล่างเป็นอะไรอ่ะลองเปิดดูสิ นี่ด้านล่างเปิดออกมาเป็น ตู้เย็นนะครับ นี่ตู้เย็นเลย นี่ก็มีเครื่องดื่มด้านในนะครับ มีขนม
อันนี้คืออะไร
โอ้ตรงนี้มีแก้วไวน์ให้ด้วยนี่นะครับปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนครับ โอเค นี่นะครับ ห้องนอนของเรานะครับ Deluxe Thames Garden นะครับ เป็นแบบtwin bed นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศ ภายในห้องโอ้โหข้างนอกนี่สวยงามมากครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีประตูเดี๋ยวเราลองเปิดไป เป็นเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะครับ มุมนี้ ตรงนี้ไม่มีกระจกแล้วนะ นี่เป็นแบบยื่นมือออกไปได้เลยนะครับ เห็นบรรยากาศด้านนอกแบบเต็มๆเลยนะครับ มุมนี้ อันนี้เป็นจากหลังห้องของเรานะครับ นี่โห บรรยากาศแบบสวยงามมากนะครับ บรรยากาศสวยงามมาก ปีก้าพาไปดูหน่อยลูกห้องน้ำอยู่ไหนครับปีก้า พาไปดูมุมห้องน้ำหน่อยสิ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับค่อยๆเปิดดันเข้าไปลูก อันนี้ก็เป็นห้องน้ำของเรานะครับ เข้ามาในห้องน้ำก็จะเจอกับ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะที่แขวนเสื้อผ้า นี่ตู้เสื้อผ้านะครับ ปิดไว้ปิดไว้ นี่นะครับเดินเข้ามาขวามือนี่มองออกไปในห้องน้ำก็เป็นวิวด้านนอกนะครับนี่ที่เราไป ถ่ายให้ดูกันเมื่อกี้นะครับ
มาแล้ว
นี่ผ้าเช็ดตัววางไว้เป็นระเบียบเลยนะครับ
ก็จะปิดแล้ว
นี่ด้านนี้ผ้าเช็ดมืออะไรอยู่ด้านนี้อ่างล้างหน้านี่เดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดู โอ้โหอ่างล้างหน้าแบบ บอกเลยสวยงาม
ป้ามา ออกไปเลยป้าออกไปปีก้าจะปิดแล้ว
ตกแต่ งแบบสวยงามนะครับตรงนี้มุมเข้าห้องน้ำตรงนี้นะ แล้วเปิดมานี่ก็เป็น ว้าวที่อาบน้ำของเราอยู่ด้านนี้ โอ้โห การตกแต่ง ภายในนะครับ ห้องน้ำก็สวยงามมากเลยนี่นะครับ โอเค นี่นะครับน้องปริน อยู่ใน baby cot เรียบร้อย น้องปริน น่ารักมากนะครับ baby cot ที่นี่ขอได้เลย ใครมี ลูก baby ตัวเล็กๆแบบนี้ <laughs> ขอมาได้เลยนะครับ baby cot นี่นะครับบรรยากาศที่ Thames Valley Khaoyai นะครับ โอ้โหสไตล์ยุโรปจริงๆครับสวยงามมาก นี่นะครับโอ้โห ฝั่งนู้นเป็นห้องอาหารนะ The Castle นะครับฝั่งนู้น ปีก้าค่อยๆขึ้นนะครับมา ปีก้าจะไปเล่นสไลด์แล้ว ค่อยๆเดินมาลูก สไลด์ลงมาได้หรือเปล่า ค่อยๆนะค่อยๆนะโอ้ เก่งมากนี่ทางนี้ปีก้ามาทางนี้ โอ้โห ด้านนี้ก็มีชิงช้าให้นั่งนะครับปีก้าไปนั่งชิงช้าไหมลูกไป ปีก้านั่งเล่นชิงช้าแล้ว โยกได้อยู่ไหมลูกเอาขาขึ้นสิลองค่อยๆเอาขาขึ้น ไง ค่อยปีนขึ้นไปนะลูกได้ไหม ค่อยๆจับค่อยๆจับทีละก้าวจับแน่นๆนะมือจับแน่นๆ โอ้โหไปแล้วครับปีก้าปีนขึ้นไปแล้วไปลูกไปค่อยๆปีนขึ้นไปเก่งมาก จับเชือกแน่นๆนะจับเชือกแน่นๆนะ เก่งมากครับ เก่งมากลูก ไปสไลด์นะไปสไลด์ก่อน มาสไลด์ลงมา โอเค ลงมาเลยวู้ เก่งมากไป นี่นะครับและด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับ นี่ไว้มาว่ายน้ำเล่นกันตรงนี้ได้เลย นี่นะครับสระว่ายน้ำส่วนกลาง ปิก้าเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลากันดีกว่าลูกไปค่อยๆลงบันไดครับค่อยๆลง เก่งมากค่อยๆลงนะระวังตกนะ ไปหาซื้ออาหารปลากันดีกว่านี่เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันดีกว่า
หาปลา
โอเคอาพาไปที่ซื้ออาหารปลาสิ จุดเช็คอินตรงนี้ก็จะมีที่ขายอาหารปลาด้วยนะครับ
ที่หายบ้านอยู่ไหน
ปิก้านำไปเลยพาไปเลยลูก ปิก้าเข้าไปเลย นี่นะครับด้านในตรงนี้ก็จะเป็นที่
สวัสดีค่ะ
ครับเช็คอินเช็คเอาท์ด้านนี้กันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ขายอาหารปลาด้วยเปล่าครับ
ใช่ค่ะขายอาหารปลาจะเป็นด้านนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
เป็นกระปุกละ20 บาทค่ะ
ตรงนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่อยากให้อาหารปลาก็มาซื้อตรงนี้ได้นี่เลยกระปุกละ20 บาท โอเคปีก้าครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาตรงไหนกัน
ไปตรงนี้
นี่เดี๋ยวเราออกไปให้อาหารปลาตรงนี้นะนี่ตรงนี้นี่เดี๋ยวไปยืนให้ตรงสะพานเลยนะมีสะพานอยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวไปให้อาหารปลากัน
ขอบคุณครับ
ได้อาหารปลาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันัก่อน
ขอบคุณคร บผมกี่กระปุกครับหนึ่งกระปุก
1 กระปุกครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ รอเงินทอนก่อนด้วยนั่งรอไว้ก่อน เก่งมากเดี๋ยวรอเงินทอนก่อนนะเดี๋ยวค่อยออกไปให้อาหารปลาโอเคไหมครับ ไหนตรงไหนปลาเยอะพี่ก้าดูสิตรงไหนปลาเยอะ เราเจอที่ให้อาหารปลาแล้วโหตรงนี้ปลาเยอะเลย นี่นะครับปีก้าให้อาหารปลาอยู่โอ้โห นี่ปลาคาร์ฟนะนี่ปลาคาร์ฟเยอะมาก ปีก้า ไหนปีก้าอาหารปลาลูกค่อยๆโยนให้นะ นี่นะครับซื้อมา20 บาทโอ้โห เก่งมากครับ ไหนปลาอยู่ไหน นี่เพียบเลยนะครับโอ้โห ปลาเยอะมากปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ นี่นะครับ ตกแต่งแบบสไตล์ยุโรปเลย สวยงามมากครับวันนี้ ปีก้าเห็นมาม้ากับน้องปาลินไหมครับ อยู่ไหน
อยู่นู่น
นั่นห้องของเรานะครับ <laughs> มองเห็นไหมเปิดกระจกอยู่นั่นมาม้ากับน้องปาลินนะครับ มาม้ากับน้องปาลินเนี่ยมองจากหลังห้องเห็นเลยนะมุมนี้เนาะ แอบดูปีก้าให้อาหารปลากันอยู่
A few minutes later.
อ้าวปีก้าเรากำลังจะไปไหนกันลูก
ไปซื้ออาหารปลาอีก
หันมาบอกก่อนหันมาบอกก่อนไปไหนครับ
ไปซื้ออาหารปลาอีก
โอเคไปซื้ออาหารปลาอีก ปีก้าหันมาหน่อย ไหนเอาอาหารปลาให้ดูหน่อยครับชูให้ดูหน่อยนี่ได้อาหารปลามาแล้วถ้วยที่สองของเรา ถ้วยที่สองของเราไปให้อาหารปลาอีกดีกว่า ไปหาปลาเยอะๆเลยตรงนี้ยังไม่มีปลานะตรงนี้ยังไม่มีปลา ลูกเดินตรงไปก่อน ปีก้าครับได้อาหารปลาถ้วยที่สองมาแล้วตอนนี้ มาให้อาหารปลากันนี่ถ้วยที่สองแล้ว ปลาเยอะมากนะครับ ไหนปีก้าเอาอาหารปลาให้ดูหน่อยลูกถ้วยที่สองนะนี่ไหนอยู่ไหน นี่อาหารปลาถ้วยที่สองของปีก้า ปีก้าชอบไหมครับ
ย่า
นี่บรรยากาศด้านหลังนะครับโอ้โห ปลาไปไกลลูกปีก้าปลาไปไกลนี่ปลามากันเยอะมากนะครับตรงนี้
เย็นลงเย็น
โอเคเช้านี้เรากำลังจะไปไหนกันครับปีก้า
ไปกินข้าวเช้า
มองกล้องหน่อยไปกินข้าวเช้าใช่ไหมครับ
ใช่
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วจะกลับมาให้อาหารปลาต่อไหม
โอเค
โอเคไปเลยพาไปเลยไปดูซิอาหารเช้าที่ Thames Valley Khaoyai จะมีอะไรน่าทานกันบ้าง
ให้ฟ้า
โอ้โหแวะดูปลากันก่อน
ให้ฟ้า
นี่นะครับเดี๋ยวกลับมาให้อาหารปลากัน นี่นะครับทางไปห้องอาหารเช้าของเรากัน นี่เดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันที่นี่นะ ถึงห้องอาหารเช้ากันแล้วโอ้โห สวยงามมากนะครับห้องอาหารที่เรามากินกันตอนเช้า เข้ามาถึงก็เจอ ขนมก่อนเลย โอ้มีปลาท่องโกด้วย ขนมปังนะครับด้านนี้นะ ด้านนี้ขนมปัง นี่นะครับฝั่งนี้ผลไม้ นี่ แก้วมังกร แตงโม นี่สับปะรด มี fruit salad ด้วยนะครับนี่ fruit salad น่าทานมาก มีโยเกิร์ตให้ด้วย สำหรับใครที่ชอบทานน้ำเต้าหู้นะครับนี่มีน้ำเต้าหู้ให้นะครับด้านนี้ร้อนๆเลย ฝั่งนี้เป็นโจ๊กหมูนะครับนี่โจ๊กหมู มีข้าวต้ม อาหารเช้าที่นี่เยอะมากเลยนะครับ นี่ไส้กรอกอยู่ด้านนี้ ผัดวุ้นเส้น โอ้ไก่ผัดพริกหยวกนะครับ อาหารเช้าเยอะมากนะครับที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์เครื่องดื่มนะครับมีบาร์เครื่องดื่มให้ด้วยนะ บรรยากาศภายในห้องอาหารของเรานะครับนี่ห้องอาหารเช้าของเรา นี่นะครับเดี๋ยวเรานั่งทานอาหารกันตรงนี้นะ ปริน น้องปรินกินอะไรคะเช้านี้ฮะ หม่ำอะไรคะ อ๋อ ปีก้าครับ ปีก้ากินอะไรอยู่ลูก
กินก็ค้างกับนม
โกโก้ครันช์กับนม
A few moments later.
มาเดี๋ยวปีก้าจะพาไปคิดขับกันนะครับไปดูซิมีอะไรน่าเล่นกันบ้างไปลูกปีก้าตามป้ามาตามมาทางนี้ นี่ทางนี้ลูก นี่คิดขับอยู่ทางนี้ ขับแล้วนะครับว้าว ลงมาแล้วถึงแล้วคิดขับ นี่นะครับ น่ารักมากเลยนะครับคิดขับที่นี่ นี่มีมุมไว้ วาดรูปด้วย อันนี้มองออกไปก็เห็นสวนด้านนอกนะ นี่มีตุ๊กตาโยกๆอยู่ตรงนี้ นี่มุมวาดรูปอีก โอ้โหบรรยากาศสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าปีก้าเล่นอะไรอยู่ โอ้ปีก้ายังเล่นเบาๆอยู่นะครับเนี่ย ปีก้า ว้าว ก่อนกลับเรามาให้อาหารปลาคาร์ฟกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่โหปลาคาร์ฟเยอะเลยครับสำหรับทริปเขาใหญ่ที่ Thames Valley Khaoyai เราก็จบลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงไว้ฝากตามปีก้าพาซ่าด้วยนะ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็ คอยรับชมกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ พวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายอาปิก้าบ๊ายบายก่อน บาย